รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่กับดิฉันดลดีชัยสมบัตินะคะ อ่ะ นับถอยหลังกันอีกแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันแล้วก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ ปีนี้ใครมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็รีบทำให้เสร็จซะนะคะ แต่ถ้ายังไม่เสร็จก็ไม่เป็นไร ปีหน้าเป้าหมายของคุณยังรออยู่นะ ก็ทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ Energy Time ก็ยังนำข่าวสารทางด้านพลังงานดีๆต่อเนื่องกันไปนะคะ ปีหน้าก็ยังเจอกับเราอีกแน่นอน ผ่านช่องทางของเราเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เอเนอร์จีไทม์ออนไลน์ ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยนิวส์ ขีดออนไลน์ ดอท คอม Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram TikTok Twitter แล้วก็ Podcast ด้วยนะคะ ติดตามกันต่อเนื่องเลย ปีหน้าก็ยังเจอกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวปีหน้าเราน่าจะมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรดีๆนะ มาฝากแฟนรายการของเราเหมือนเดิมนะ อืม ก็วันนี้อ่ามีเรื่องราวพลังงานดีๆมาคุยอีกแล้ว เป็นข่าวดีส่งท้ายปลายปีนะ เพราะว่าบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยเขาก็ได้มีการประกาศงบลงทุน ห้า ปีออกมาแล้ว สำหรับลงทุนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ โดยคุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนเนี่ยก็บอกว่าคณะกรรมการปตท.เนี่ยมีมติอนุมัติงบลงทุน ห้า ปี ก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ของปตท.และบริษัทที่ปตท.ถือหุ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในวงเงินรวม แปดหมื่นเก้าพันสองร้อยสาม ล้านบาท อื้อหือ เกือบแสนล้านบาททีเดียวเลยนะคะ เยอะมากๆ ทีนี้ถ้าแบ่งเป็นรายปีก็จะพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะใช้งบลงทุนเนี่ย สองหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะใช้งบลงทุน สามหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะใช้งบลงทุน หนึ่งพันสองร้อยสาม ล้านเจ็ดล้านบาทนะคะ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จะใช้งบลงทุน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท และปีสุดท้ายคือปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จะใช้งบลงทุน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท อืม แต่ถ้าเกิดว่า อ่ะ เมื่อกี้แยกเป็นรายปี แต่ถ้ามาแยกเป็นการลงทุนตามประเภทธุรกิจนะ เขาจะก็จะมีธุรกิจก๊าซธรรมชาติ ก็จะลงทุนเป็นเงินถึง สามหมื่นหกร้อยสามสิบหก ล้านบาท เนี่ยคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด ถือว่ามากที่สุดเลยในสัดส่วนการลงทุนในธุรกิจก๊าซ แล้วก็ธุรกิจท่อส่งก๊าซเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท อันนี้คิดเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด ส่วนธุรกิจการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย ก็จะมีเงินลงทุน สามพันยี่สิบสอง ล้านบาท คิดเป็นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนทั้งหมด ธุรกิจใหม่และโครงสร้างพื้นฐานและสำนักงานใหญ่จะใช้เงินลงทุน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท อันนี้คิดเป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายการลงทุนในบริษัทที่ปตท.ถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท คิดเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เป็นรองๆจากธุรกิจก๊าซธรรมชาติเลยนะคะ ก็เยอะทีเดียว ซึ่งปตท.เองเนี่ยเขาก็จะใช้เงินลงทุนเหล่านี้ลงทุนในธุรกิจหลักเพื่อที่จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน รวมถึงการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานให้กับประเทศด้วย ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนของงบการลงทุน ห้า ปีประมาณสัก ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า โดยมีโครงการหลักๆอย่างเช่นการก่อสร้างรองแยกก๊าซหน่วยที่เจ็ดแล้วก็หน่วยที่แปดโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติ เส้นบางปะกงไปโรงไฟฟ้าพระนครใต้แล้วก็โครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบกเส้นที่ห้า ส่วนการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆเนี่ยก็จะมีการลงทุนในธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจรนะไม่ว่าจะเป็นโครงการก่อสร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Horizon Plus นะคะ โครงการ อี วี มี ก็คือแพลตฟอร์มของรถยนต์ อี วี นั่นเองแล้วก็โครงการการลงทุนในธุรกิจโรงงานประกอบแบตเตอรี่โดยใช้เทคโนโลยี Cell to Pack แล้วก็ยังมีโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามและโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามด้วย แต่ว่าเท่านั้นยังไม่หมดปตท.เนี่ยเขายังมีการเตรียมงบลงทุนสำหรับโครงการในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้านะเพิ่มเติมอีกนะจากงบลงทุนที่เขาตั้งมาแล้วเพิ่มเติมอีกถึง หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเลยทีเดียว เบ็ดเสร็จแล้วนะถ้ารวมกับงบลงทุนที่อนุมัติมาแล้วเนี่ยเกือบเกือบ เก้าหมื่น ล้านเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยรวมกันทั้งหมดสองส่วนเนี้ยปตท.กับบริษัทในเครือเนี่ยลงทุนรวมกันเกือบ สองแสน ล้านบาทเลยนะในช่วงห้าปีข้างหน้าถือว่าเป็นการลงทุนมหาศาลมากซึ่งในส่วนของการเตรียมงบลงทุนในโครงการในอนาคตอีกห้าปีข้างหน้าอีกแสนกว่าล้านเนี่ย ก็จะเป็นสำหรับการขยายในช่วงการเปลี่ยนผ่านพลังงานซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีอะไรเข้ามาอีกอย่างเช่นการลงทุนในธุรกิจก๊าซธรรมชาติโดยการมุ่งเน้นการขยายโครงข่ายท่อก๊าซธรรมชาติแล้วก็การลงทุนในธุรกิจก๊าซธรรมชาติเหลวครบวงจรหรือว่า แอล เอ็น จี Value Chain แล้วก็ยังมีการลงทุนของธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลายในการสร้างถังเก็บผลิตภัณฑ์ด้วยรวมถึงจะลงทุนในพลังงานสะอาดอย่างเช่นการลงทุนในธุรกิจชีววิทยาศาสตร์หรือว่า Life Science นั่นเองแล้วก็ยังมีธุรกิจยาธุรกิจโภชนาการและอุปกรณ์และการวินิจฉัยทางการแพทย์แล้วก็มีธุรกิจ เอ ไอ and Robotics มีธุรกิจโลจิสติกส์และโครงสร้างพื้นฐานซึ่งอันเนี้ยจะมุ่งเน้นในเรื่องของการเชื่อมโยงระบบขนส่งทั้งหมดของประเทศเลยนะคะอืม เห็นอย่างภาพรวมปตท.เนี่ยลงทุนใน ธุรกิจพลังงานแล้วก็ธุรกิจที่ไม่ใช่พลังงานเยอะมากเลย สอง ห้าปีนะ สองแสนกว่าล้านบาทต้องจับตามองนะคะ
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไปปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุดเลี่ยงลดชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเราเราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกันบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนพลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
ก แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งออกมาเกี่ยวกับเรื่องของปตท.เหมือนกัน ก็คือมีการประชุมบอร์ดปตท.เมื่อเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา ก็มีการพิจารณาในเรื่องของการ แต่งตั้ง ประธานคณะกรรมการปตท.คนใหม่ อ่างงอะสิ เพราะว่าปตท.เพิ่งมีประธานคณะกรรมการไปเมื่อเร็วๆนี้ก็คือคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐที่เป็นปลัดกระทรวงพลังงานแล้วก็เป็นประธานกรรมการของปตท.เขาก็ได้มีการแสดงเจตจำนงนะในที่ประชุมคณะกรรมการของปตท.เนี่ยบอกว่าขอลาออกจากตำแหน่งประธานกรรมการปตท.เพราะว่ามีภารกิจอื่นที่จะต้องทำ แล้วก็มีผลเลยนะวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา แต่ว่าคุณประเสริฐเนี่ยไม่ได้เป็นประธานกรรมการปตท.แล้วแต่ก็ยังเป็นเป็นกรรมการในคณะกรรมการของปตท.อยู่นะคะ ทีนี้ตำแหน่งประธานบอร์ดก็ว่างลงเพราะฉะนั้นบอร์ดปตท.เนี่ยก็เลยมีมติแต่งตั้งคุณฉัตรชัยพรหมเลิศซึ่งเป็นกรรมการอิสระอยู่ตอนนี้ไปเป็นประธานกรรมการของปตท.แทนคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐแล้วก็มีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งคุณฉัตรชัยพรหมเลิศเนี่ยเป็นใครมาจากไหนท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยเนาะแล้วก็เกษียณอายุไปเกษียณอายุราชการไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็เกษียณไปแล้ว สอง ปีใช่ไหมคะ ก็ได้รับแต่งตั้งมาเป็นประธานบอร์ดปตท.ก็หลายๆท่านรู้จักกันดีเขาเรียกกันปลัดชิงปลัดชิงอะไรแบบนี้นะคะท่านก็ค่อนข้างโด่งดังทีเดียว ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐเนี่ยปลัดกระทรวงพลังงานเนี่ยเพิ่งจะรับตำแหน่งประธาน คณะกรรมการปตท.เนี่ยเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาเองแล้วทำไมถึงต้องลาออกแบบเร่งด่วน อยู่มาแค่ประมาณเดือนกว่าๆเองขอลาออกแล้ว ก็เพราะว่ามีมีแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐเนี่ยเขาก็เตรียมตัวจะไปสมัครเป็นประธานกรรมการของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เพราะว่าตอนนี้กฟผ.เองเนี่ยยังไม่มีการแต่งตั้งบอร์ดเลย ซึ่งหลายเรื่องมากที่ต้องพิจารณาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการลงทุนกฟผ.เรื่องของมาตรการดูแลเรื่องค่าไฟฟ้าแล้วก็ยังมีประเด็นที่ต้องดำเนินการตามนโยบายของกระทรวงพลังงานอีกมากเลยรวมทั้งที่สำคัญที่สุดก็คือตำแหน่งผู้ว่าการกฟผ.เนี่ยยังไม่มีการแต่งตั้งเลย คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์เนี่ยซึ่งเคยผ่านกรรมการสรรหาเนี่ยมาแล้วและอนุมัติมาแล้วเนี่ยแล้วมีติดขั้นตอนเนี่ยเรื่องครม.เอ่ยเรื่องกกต.เอ่ยเนี่ยจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งแต่พอมาถึงตอนนี้ปุ๊บตอนนี้ก็ไม่แน่แล้วว่าเป็นยังเป็นคุณเทพรัตน์เทพพิทักษ์อยู่ไหมนะคะ นี้เรื่องนี้ก็เลยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงพลังงานก็จะรีบนำเสนอเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการของกฟผ.เนี่ยเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะให้คณะกรรมการกฟผ.เนี่ยมาสานต่อในเรื่องของการดำเนินงานแบบตามนโยบายเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ทีเนี้ยเราจะได้รู้กันละว่าใครเนี่ยจะมาเป็นผู้ว่าการกฟผ.คนต่อไปซึ่งมันก็จะมีประเด็นอีกเยอะแยะมากมายเลยว่าจะเป็นคนเดิมไหมหรือว่าจะเป็นคนใหม่นะสรรหากันใหม่ซึ่งถ้าสรรหากันใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกนานพอสมควรเพราะว่ากว่าจะผ่านคณะกรรมการสรรหากว่าจะผ่านบอร์ดกฟผ.กว่าจะเสนอมาที่กระทรวงพลังงานแล้วกว่าจะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีอีกนะคะ แต่ว่า เอ่อมันมีเงื่อนไขอันหนึ่งของเอ่อคนที่จะมาเป็นผู้ว่าการกฟผ.ก็คือในเงื่อนไขนั้นน่ะอันนี้เป็นเงื่อนไขเดิมนะของของตอนสรรหาคราวก่อนเนี่ยว่าจะต้องมีอายุงานเนี่ยเหลือไม่ต่ำกว่าสองปีซึ่งตอนนั้นน่ะตอนที่คุณเทพรัตน์เข้าคัดเลือกเนี่ยท่านมีอายุงานเนี่ยเกินสองปีนะอยู่ได้ประมาณสองปีแล้วแหละ แต่นะวันนี้พอมันลากยาวมาเนี่ยตั้งแต่ ผู้ว่าการกฟผ.คนเก่าเกษียณอายุไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมเนี่ยปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยก็ยาวมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยหลายเดือนละเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้อายุงานของคุณเทพรัตน์เนี่ยไม่ถึงสองปีตามเงื่อนไข ซึ่งอันเนี้ยมันจะยังไงต่อนะคะก็ต้องไปรอดูกันหลังจากมีการตั้งบอร์ดกฟผ.ชุดใหม่แล้วนะคะ อ่ะแล้วก็เรามาปิดท้ายข่าวดีๆของบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือว่าปตท.สผ.คุณมนตรีลาวัลย์ชัยกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารของปตท.สผ.เนี่ยก็เปิดเผยว่าบริษัท Future Tech เอส จี พี ที อี แอล ที ดี หรือว่า เอฟ เอส จี เนี่ย ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.เนี่ยได้มีการลงนามในสัญญาเพื่อเข้าซื้อสัดส่วนการลงทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในบริษัท Total Energy Renewables Seagreen Holdco หรือว่า ที อาร์ ที อี อาร์ เอส เอช ฮ่องกงนะคะ จากกลุ่มบริษัท Total Energies เอส อี ซึ่งลงทุนในโครงการ Seagreen Offshore Wind Farm อันนี้เป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมนอกชายฝั่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์ โอ้ ไปไกลถึงสกอตแลนด์เลย มูลค่าการเข้าซื้อสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีมูลค่าลงทุนถึง ห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านปอนด์สเตอร์ลิง หรือเทียบเท่าเป็นเงินบาทไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พันสิบห้า ล้านบาท แล้ว ที อี อาร์ เอส เอช เนี่ยมีการลงทุนในโครงการ Seagreen Offshore Wind Farm เนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังการซื้อขายเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะส่งผลให้ Future Tech หรือว่า เอฟ เอส จี เนี่ย ถือหุ้นโดยอ้อมนะทางอ้อมก็ ยี่สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในโครงการดังกล่าวนี้นะคะ แล้วโครงการ Seagreen Offshore Wind Farm เนี่ยก็ตั้งอยู่บริเวณทะเลทะเลเหนือ เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพด้านลมมาก อยู่ห่างจากชายฝั่งของสกอตแลนด์ไปประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร แล้วก็มีการเปิดเดินเครื่องเชิงพาณิชย์แล้ว ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา มีกำลังการผลิตรวมมากถึง หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะวัตต์เลยนะ ถ้าแปลงเป็นเมกะวัตต์ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์ทีเดียว ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าที่แถบๆนั้นเนี่ยคือลมดี นั้นก็จะผลิตไฟฟ้าพลังงานลมได้ค่อนข้างมากพอสมควร แถบยุโรปเนี่ยเยอะมากจริงๆนะคะ แล้วการเข้าไปลงทุนในโครงการ Seagreen Offshore Wind Farm ของปตท.สผ.เนี่ยมันก็เป็นก้าวสำคัญนะในการขยายการลงทุนไปยังธุรกิจพลังงานสะอาดที่มีศักยภาพการเติบโตสูง ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ของบริษัทในด้านการลงทุนในธุรกิจใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน และยังมีการเปิดโอกาสให้ปตท.สผ.เนี่ยมีประสบการณ์ในการพัฒนาโครงการพลังงานหมุนเวียนนอกชายฝั่ง เพื่อที่จะรองรับการพัฒนาโครงการพลังงานสะอาดอื่นๆในอนาคตด้วย แล้วปตท.สผ.เนี่ยยังได้มีการลงนามในบันทึกความเข้าใจกับ Total Energies นะคะ เพื่อที่จะขยายความร่วมมือในการลงทุนในโครงการพลังงานลมนอกชายฝั่งอื่นๆ รวมถึงหาโอกาส การลงทุนร่วมกันในธุรกิจพลังงานสะอาดด้วยนะคะ ทีนี้ เอฟ เอส จี เนี่ยเป็นเป็นใคร ก็คือรู้แล้วล่ะว่าเป็นบริษัทย่อยปตท.สผ.เนี่ย แต่ว่าเขาถูกถือหุ้นโดยบริษัท Future Tech Energy Venture จำกัดหรือว่า เอฟ ที อี วี ก็เป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.อีกทีหนึ่งนะคะ แล้ว เอฟ ที อี วี เนี่ยก็ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานสะอาด พลังงานหมุนเวียน แล้วก็ไฮโดรเจน แล้วก่อนหน้านี้ได้มีการเข้าไปร่วมลงทุนและพัฒนาโครงการผลิตกรีนไฮโดรเจนขนาดใหญ่ในโอมานด้วย ซึ่งจะใช้ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แล้วพลังงานลมมาใช้ในการผลิต กรีนไฮโดรเจน แล้วก็ยังมีการพัฒนาโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ลานแสงอรุณ เพื่อใช้ในกระบวนการผลิตปิโตรเลียมโครงการ เอส หนึ่ง ในประเทศไทยด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาพูดคุยกันในรายการวันนี้ แต่ว่าวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของการจุดประกาย คือความมุ่งมั่นที่จะเป็นพลังเพื่อคนไทย เพราะทุกการจุดประกายคือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา สี่สิบห้า ปีปตท จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
เพราะวิกฤตโลกร้อนรอไม่ได้อีกต่อไป ปตท.สผ.ขอเป็นหนึ่งพลังในภารกิจคืนสมดุลสู่โลกใบนี้ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ด้วยแนวคิด อี พี Net Zero เพื่อหยุด เลี่ยง ลด ชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในทุกการดำเนินงานของเรา เราให้คำมั่นมาร่วมฟื้นสมดุลให้โลกไปด้วยกัน บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร ยี่สิบ S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก อี ยี่สิบ S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน พลังความร่วมมือเพื่อพลังงานที่ยั่งยืน